พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ในขุททกนิกาย ขุททกปาฐะว่า กิจโฉพุทธานามุปปาโท การมาเกิดขึ้นแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นการยาก เพราะกว่าที่จะมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง มาบังเกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นสิ่งที่ยากมากๆบางกัปก็ไม่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบังเกิดขึ้นเลย ดังนั้น ในการทำบุญแต่ละครั้ง เราจึงต้องอธิษฐานจิตกำกับไว้เสมอว่า ด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้ ขอให้มีโอกาสได้ทำบุญกับเนื้อนาบุญ ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลอันเลิศ อย่าได้เสียเวลาไปทำบุญนอกบุญญาเขต ให้ได้ทำบุญอยู่ในพระพุทธศาสนา เพราะการที่พระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์จะมาบังเกิดนั้นเป็นการยาก ชีวิตเราก็จะได้มาเกิดสร้างบารมีก็ยากเช่นกัน และเมื่อเกิดมาแล้ว ก็จะได้ทรัพย์มาสร้างบารมี ก็ได้มาด้วยความยากลำบาก ดังนั้น ต้องนำมาใช้ให้คุ้มค่า โดยการสร้างบารมี กับเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ดังเช่นเรื่องของพระเถระรูปหนึ่ง ซึ่งท่านได้มีจังหวะชีวิตที่ดี ที่ได้โอกาสทำบุญกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีต เรื่องก็มีอยู่ว่า ในยุคสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามวสิขี สมัยนั้นท่านเสนกะ ได้เกิดในตระกูลที่มีชื่อเสียง พอโตเป็นหนุ่มแล้ว วันหนึ่ง ท่านได้เห็นพระบรมศาสดา ผู้งดงามด้วยมหาปุริสลักษณะ ในเวลาที่ทรงทำพุทธกิจใดๆก็มีพุทธจริยาที่งดงาม น่าเลื่อมใส พระวรกายที่เปล่งปลั่งด้วยพระรัศมี ย่อมนำมาซึ่งความเจริญตา และเจริญใจ แก่ผู้ที่ได้ทัศนาเป็นยิ่งนัก ท่านเสนกะในสมัยนั้น ไม่ได้เห็นแล้ว ก็มีจิตเลื่อมใสในพระพุทธองค์ จึงบูชาพระองค์ด้วยกำหางนกยูง ด้วยบุญนี้ ทำให้ท่านเวียนเกิดเวียนตายอยู่สองภพภูมิเท่านั้น คือ ได้เกิดเป็นเทวดาและมนุษย์เท่านั้น ไม่ไปสู่อัตภาพอื่นเลย โดยที่บาปกรรมใดๆที่ทำไว้ในอดีต ก็ไม่ได้ช่องเพื่อจะส่งผลเลย เพราะบุญที่ทำกับทักขิไณยบุคคลผู้เลิศนั้น เป็นบุญใหญ่ไม่มีประมาณ ถือได้ว่าการทำทานในครั้งนั้น เป็นทานที่เปรียบเสมือนสะพานชีวิต ที่ทำให้ท่าน เดินทอดไปในเส้นทางที่ดี ตลอดทุกภพทุกชาติ และเป็นสะพานข้ามวัฏฏะ ที่เชื่อมต่อจากภพสาม สู่พระนิพพานทีเดียว ครั้นพอมาถึงในยุคสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ด้วยอานุภาพแห่งบุญนั้น ก็ได้ดลบันดาลให้ท่าน ได้มาบังเกิดในตระกูลของพราหมณ์ เป็นลูกน้องสาวของ พระอุรุเวลกัสสปะ และก็ได้รับการขนานนามว่าเสนกะ ครั้นพอเติบใหญ่เจริญวัยแล้ว ก็ได้ศึกษา เล่าเรียนศิลปวิทยาของพวกพราหมณ์ แล้วก็ได้ใช้ชีวิตเหมือนกับพราหมณ์ทั่วไปอยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาในงานมหรสพนักขัตฤกษ์ ซึ่งมีพิธีสรงน้ำของพราหมณ์ ที่ริมฝั่งแม่น้ำคยา เวลานั้น พระองค์ทรงประทับอยู่ที่ท่าน้ำแห่งนั้น เพื่อจะทรงอนุเคราะห์ผู้มีบุญ ที่จะได้บรรลุธรรมในวันนั้นเช่นกัน พระท่านเสนกะกำลังจะสงสนานที่ท่าน้ำ ก็ได้เห็นพระบรมศาสดา กำลังแสดงธรรมอยู่ จึงตัดสินใจเข้าไปฟังธรรม จากพระพุทธองค์ก่อน แต่พอได้ฟังธรรมก็เกิดความเลื่อมใส ในคำสอนของพระบรมศาสดา จึงตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ ที่นำไปสู่ความสุขและความบริสุทธิ์บริบูรณ์ คือ ท่านได้ตัดสินใจออกบวช และเมื่อบวชแล้ว ก็มุ่งหน้าประพฤติธรรม ไม่นานนักก็ได้บรรลุพระอรหัตผล เมื่อท่านเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ได้กล่าวธรรมอันเป็นอนุสติ แก่ผู้ที่จะสร้างบารมีตามมาในภายหลังว่า เราถือกำหางนกยูง เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ ผู้เป็นผู้นำของโลก เรานั้นมีจิตเลื่อมใส ได้ถวายกำหางนกยูงนั้น และด้วยการตั้งเจตนาไว้ ไฟคือราคะโทสะและโมหะ ทั้งสามกองของเรานั้นดับสนิทแล้ว เราได้สุขอันไพบูลย์ พระองค์ทรงเป็นที่พึ่ง ที่ทำให้เราบริสุทธิ์บริบูรณ์ ด้วยความเป็นพระอรหันต์ เราได้ถวายทานแด่ทักขิไณยบุคคลอันเลิศแล้ว เราจึงได้ความสุขอันไพบูลย์ ถอนภพทั้งหลายขึ้นได้หมดแล้ว อาสวะทั้งปวงหมดสิ้นแล้ว บัดนี้ ภพใหม่ มิได้มี ในกัปที่31แต่ภัทรกัปนี้ เราได้ถวายทานใดในการนั้น ด้วยผลแห่งทานนั้นเราไม่รู้จักทุกขติเลย คำสอนของพระพุทธองค์เราได้ทำเสร็จแล้ว ครั้นท่านบรรลุพระอรหันต์แล้ว ก็พิจารณาการปฏิบัติของตนเอง ในเส้นทางแห่งความดี ก็เกิดความปีติสมนัส จึงเปล่งอุทานขึ้นว่าการที่เราได้มาที่ท่าน้ำขยายแห่งนี้ เป็นการมาดีแล้วหนอ เราได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ผู้แสดงธรรมอันสูงสุด มีพระรัศมีสว่างไสว เป็นผู้ถึงความเป็นผู้เลิศ เป็นบรมครูของมนุษยโลก พร้อมทั้งเทวโลก เป็นพระผู้ชนะมาร ผู้มีการเห็นอย่างยอดเยี่ยม จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบมิได้ โลกมีอานุภาพมาก เป็นมหาวีรบุรุษ ผู้รุ่งเรืองไม่มีอาสวะ ทรงสิ้นอาสวะทั้งปวงแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงปลดเปลื้องเรา ผู้เศร้าหมองมานาน ประกอบด้วยมิจฉาทิฏฐิ ให้หลุดพ้นจากกิเลส เครื่องร้อยรัดทั้งปวง นี่ก็เป็นคำอุทานของพระอรหันต์ ผู้ได้บรรลุวิมุตติสุข ได้ถึงฝั่งแห่งความสุขที่เป็นนิรันดร์แล้ว ซึ่งระดับของความสุข มีอยู่5ระดับ คือความสุขที่เกิดจากอารมณ์ที่น่าปรารถนาต่างๆเช่นได้เห็นรูปสวยๆ ได้ฟังเสียงเพราะๆเป็นต้น เรียกว่ากามสุข ความสุขที่เกิดจากการออกบวช ไม่ต้องมาขวนขวายในกิจการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทำมาหากิน เรื่องครอบครัวเป็นต้น เรียกว่าเนกขัมมสุข ความสุขที่เกิดจากการได้อยู่ในที่เงียบๆแล้วทำให้ใจสงบ ก็เรียกว่าปวิเวกสุข ความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมจนใจหยุดใจนิ่ง เรียกว่าอุปสมสุข และความสุขระดับสุดท้ายซึ่งเป็นระดับสูงสุด คือความสุขที่เกิดจากการปฏิบัติธรรม จนใจหยุดใจนิ่ง ที่ยิ่งกว่าอุปสมสุข หยุดในหยุดเรื่อยไป จนกระทั่งได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ผู้สิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลาย เรียกว่าสัมโพธิสุข เป็นความสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นแล้ว จากอาสวะทั้งปวง พระเสนกเถระ ได้ผ่านความสุขทั้งห้าระดับมาแล้ว โดยมีบุญที่ได้ถวายทานถูกเนื้อนาบุญ กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งเชื่อมโยง เราจะเห็นได้ว่า บุญเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในชีวิต มีอานุภาพเป็นอจินไตย แม้ทำเพียงครั้งเดียว แต่ทำถูกเนื้อนาบุญ อานิสงส์นั้นก็จะมากมาย จะนับจะประมาณไม่ได้ทีเดียว บัดนี้เนี่ย แม้พระพุทธองค์จะทรงดับขันธปรินิพพานไปนานแล้ว แต่เรายังโชคดี จะได้เกิดมาทันพระศาสนาของพระองค์ เพราะยังมีเนื้อนาบุญ คือพระภิกษุสมณเณรให้เราได้ทำบุญ ได้กราบไหว้บูชา การเห็นสมณะเป็นมงคล เมื่อได้พบเห็นก็เป็นบุญตา ยิ่งได้เจรจาและทำบุญด้วย ก็ยิ่งเป็นบุญกุศลกับตัวเรา และอีกประการหนึ่ง ทรัพย์สมบัติของเราที่มีอยู่ในโลกนี้ จะเป็นของของเราได้อย่างแท้จริงนั้น ก็มีหลักวิชาอยู่อย่างเดียวเท่านั้นคือ ต้องนำเอาออกมาทำบุญ เปลี่ยนโลกิยทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ และบุญก็จะเป็นที่พึ่งให้กับเรา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และจะทำให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกาย กระทั่งเป็นสะพาน เชื่อมโยงไปสู่ฝั่งพระนิพพานกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เนี่ย ให้ลูกทุกคน จงมีแต่ความสุข ความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยที่สมบูรณ์ แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์